สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้เราจะมา
Reaction
reaction ของ
MINNIE G IDLE
เป็นโซโล่แรกใช่ไหม
ใช่เลยโซโล่แรก
ชื่อเพลง
Blind Eyes Red
ขออีกรอบ
Blind Eyes Red
พร้อมหรือยัง
<laughs> พร้อม ไป
โอ้โห มันจึ้งมาก
โอ้โห
โอ
สวย้มากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
อืม
โอ้โห
เฮ้ยชอบผมสีนี้มาก
เออโอ้ผงสีเขาเรียกอะไรขาวเหรอหรือบอล
บอลขาวมั้ง
เออ
อืม สวยอยู่นะ
เออสวยมากเลยอ่ะ
อือหื
โอ้โห
อ อินเตอร์มากลูก
เพลงก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ
อืม
เออ
ฟังไม่ออกเลย
<laughs>
อืม สวยสวยมิเกะ
โอ้โห
อืม ดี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 
เซ็กซี่มากอ่ะดูดิ
อ้าว อืม ดีอยู่นะ
โหจังหวะเพลงก็ดีมากเลยอ่ะ อุ้ย ดูแบบ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ได้แดงเหรอ
มีความแบบ art art อ่ะแบบศิลปะอะเออแบบดวงตาอะไรอย่างเงี้ย อือหือื
อือห อผอมไปไหมลูก
โห ชอบแววตามินนี่มาก มีม้าด้วย
เธอไง
ว้าว โอ้ยเนี่ย
อืม อืมเอ็นไปอีก
มีความเป็นศิลปะมากเลยอะเพลงเนี้ย โอ้ดูดิ
ทำไมเขาวาดรูปเหรอ
นี่ไงเห็นไหม เธอดูไม่ออกเหรอ เออโอ้โห ขนลุกอ่ะโหเพลงดีมาก โหสวยมากเลยอะ
อื
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันคือยังไง
ม ม้าก็ตาแดงว่ะ
เออ นี่โอ้โหนี่สวยมาก
โอ้ ดีดีดี
หุ่นดีมากแล้วเซ็กซี่มากอะชุดเนี้ยโอ้โห โอ้โหมันเข้ากับสีผมเขามากเลยอะ แดงตัดแบบขาวๆบอลๆนะผม
นางพญาปะนางพญาผมขาว
เออ ใช่ตัวแม่มาก โอ้โหคนลุกอ่ะ สวยจริง โอ
Blind
้
Eye Red
แบลิสโหมินนี่
Mini ทำดีอยู่นะ
เออทำดีมากเลย นี่เป็นโซโล่เดี่ยวครั้งแรกด้วยโอ้โหตบมือตบมือ
เยี่ยม
แล้วคือแบบ โทนเพลงแบบเขาเรียกอะไร จังหวะเพลงคือดีมากร้องก็คือแบบ เพราะมากแบบเสียงภาษาอังกฤษคือออกแบบเอ็กเซแบบ เขาเรียกอะไร
มันดี
ถ้อยคำมันเออมันดีมากเลยแบบโห
สรุปคือมันดี
ใช่ แล้วอันเนี้ยไม่ใช่เพลง title หลักด้วยนะ
เหรอ
ใช่อันนี้เหมือนแบบ คือเหมือนเขาแบบตอนโปรโมทอะมินนี่ก็คือน้อยมากเพลงเนี้ยแบบลงภาพแบบสองสามภาพแล้วก็อีกแบบชั่วโมงหนึ่งก็คือปล่อยเพลงเลย อืม
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลยแบบไม่รู้เลย อืม ใช่แล้วตอนเดี๋ยวน่าจะอีกไม่นานน่าจะมีปล่อยมาอีกแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ title อืม
อ๋อเดี๋ยวมีเพลง title มา
ใช่ใช่เพราะเพอมากโอ้แต่เพลงนี้ก็คือดีมากเลยนะแบบฉีกลุคลุคมินนี่แบบเก่าๆไปเลยอะแต่ก็ยังมีความแบบ
อืม
cool ๆอยู่ คล้ายๆเหมือนเพลง Tomboy เออแต่อันนี้จะมีความเซ็กซี่กว่าแล้วจังหวะเพลงก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบโทนแบบ ตึบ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 ดีมากอะชอบอืม ถือว่า G-Idle อะไม่ค่อยทำเพลงอย่างนี้อืม แต่ถ้าจะไม่ผิดนะเพลงเนี้ยเหมือนมินนี่แต่งเองด้วย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่รู้นะเนี่ย
อืมคือมันจะมีความเป็นสไตล์ของมินนี่อยู่ในนั้นอยู่
อื
ใช่
ม
ใช่
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้ Infinity ไปเลย
อือหือ อ่ะ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้เดี๋ยวรอบหน้าไปใหม่อันนี้ก็คือเป็นคลิป React แรกเนาะ
ใช่
ของเราเดี๋ยวต่อไปก็จะมีเรื่อยๆโอเคฝากติดตามด้วยนะครับกด
ใช่
Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคอมเมนต์ให้ด้วยครับผมกดกระดิ่งติ๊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 งไว้ด้วย กดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย